วันนี้นะครับ เราจะพามา
เฮ้ย กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ไม่สิครับ
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
วันนี้นะครับ ผมจะมาสอน YouTube อีกครั้งนะครับเผื่อคนไม่เข้าใจ
หมดแล้วล่ะ ทาบ้างดีกว่า
อันดับแรกนะครับ ให้โหลดแอปสีฟ้ามาแบบนี้
อะไรครับ
แล้วก็ให้เรากดเข้าไป
ครีมนั่นเหรอครับ ฮะ อ้าวครีมอะไรล่ะเนี่ยเอาไปดูเผื่อใช้ด้วยนะ
เรากดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็กดอันนี้ครับกดอันนี้ครับ
ไปข้างนอกหน่อยนะ จะไปหาเพื่อนเก่าหน่อยนะแต่ว่า
ถ้าลงคลิปไปแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเราก็กดตรงไมค์นี่เลยครับ แล้วจากนั้นเนี่ย
ยังไม่เลิกพูดอีก
เราก็กดตรงนี้เลยครับ
อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จล่ะ
ตรงวงกลมตรงนี้เลยครับ แต่ผมกดถ่ายไปแล้วมันก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมครับ ทุกคนต้องกด
ว่าไงมีอะไรงั้นเหรอ
วงกลมตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเริ่ม
ครีมนั่นทาหน้าแล้วก็ออกไปข้างนอก
ให้ทุกคนกดเลยครับ มันจะมีตัวนับ1ถึง1ถึง3ให้ทุกคนรีบถ่าย
แล้วถ้าเกิดไปเห็นอะไรกลมๆเข้าจะว่ายังไงเล่าเนี่ยโดราเอมอนนั่นแหละผิดแล้วเอาครีมไปวางไว้ที่นั่นทำไมเอ้าขอโทษ
โอเคนะครับ
ฉันต้องไปทำการบ้านแล้ว เอ้าฮะเดี๋ยวสิโนบิตะขี้โกงนี่นะทิ้งกันแบบนี้ได้ยังไงเล่า ระหว่างนี้แม่อาจจะ ไหนแม่ครับ แม่ครับแม่ คือ
อะไร ตามมาด้วยอย่าจะเบื่อเปล่าๆนะ
อ๋อช่างนะครับเอาผมไปด้วย หันมาเจอแล้วเริ่มแล้วสิอยู่ไหนนะอยู่ไหนของกลมๆของกลมๆกลมๆไม่มีแถวนี้ ทำไมล่ะไม่มีของกลมๆสักหน่อยอ่ะ
บ๊ายบายครับ แค่นี้แหละครับ ผมมาถ่ายเล่นๆเฉยๆครับ
ไงดีทำไงดีหันหลัง
ครับ